อะค่ะมีทั้งหมดกี่แบบแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะเผื่อพวกเราจะได้เข้าใจแล้วก็ตัดสินใจได้ถูกต้องอะค่ะ
ครับผมสำหรับเรื่อง PRP ที่ ตอนนี้มีการทำกันเนี่ยผมขอสรุปให้เข้าใจง่ายๆว่ามันมี2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบ Buffer Technique นะครับก็คือทางขวามือนี้ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือแบบที่เราใช้ก็คือเป็น PRP Technique นะครับทางฝั่งซ้ายมือนี้นะครับซึ่ง2อย่างเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับ
แล้วแบบ buffer technique หรือแบบหลอดแก้วเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
ครับผมสำหรับแบบ buffer technique หรือแบบหลอดแก้วที่เราเห็นกันในโฆษณานะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าโชว์ว่ามีหลอดแก้วแล้วก็มีการแยกชั้นกันของ ตัวเลือดชัดเจนเลยก็คือชั้นบนเป็นสีเหลืองชั้นล่างเป็นสีแดงหรือจะเป็นการอีกอย่างนึงก็คือว่าเป็นลักษณะการเอาไว้เห็นเครื่องเลยเป็นเครื่องปั่นหลอดแก้วนะครับแล้วก็มีหลอดแก้วไปเสียบเป็นแนวเฉียงๆประมาณ 10 ถึง 12 หลอดนะครับอันนี้ก็เป็นแบบ buffer technique อันนี้หลังจากที่เราทำการเจาะเลือดคนไข้และนำมาสกัดออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เห็นเนี่ยบางทีดูไกลๆเนี่ยอาจจะเห็นแบ่งเป็น2ชั้นคือเป็นสีเหลืองกับสีแดงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะแบ่งเป็น3ชั้นด้วยกันนะครับไม่ใช่2ชั้น โดยชั้นบนที่เห็นเนี่ยสีเหลืองเนี่ย เราจะเรียกว่า PPP นะครับก็คือ Platelet Poor Plasma นะครับ Platelet ก็แปลว่าเกล็ดเลือด Poor ก็แปลว่าน้อยนะครับ Plasma ก็คือส่วนของน้ำเหลืองก็คือแปลตรงตัวว่าเป็นส่วนน้ำเหลืองที่มีเกล็ดเลือดอยู่ปริมาณน้อย ส่วนชั้นตรงกลางนะครับก็คือชั้นที่เขาเรียกว่าเป็นขีดสีขาวๆก็คือเป็นตัวเกล็ดเลือดและชั้นข้างล่างสุดก็คือเป็นชั้นเลือดแดงที่ตกตะกอนนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ย เวลาเรานำมาใช้ก็คือจะดูดน้ำสีเหลืองออกมา ก็ตามศัพท์นะครับ PPP ก็คือเป็นชั้นที่น้ำเหลืองที่มีเกล็ดเลือดน้อยดังนั้นเนี่ย หวังเรื่องประสิทธิภาพในการรักษาก็คงจะน้อยกว่า PRP ซึ่งมีเกล็ดเลือดมากกว่านะครับทีนี้เนี่ยถามถึงข้อดีมีไหมก็อาจจะมีก็คือว่าราคาถูกเพราะว่าเทคนิคในการทำหรือต้นทุนในการทำเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับและแถมว่าในเรื่องของตัวข้อเสียมีไหมก็อาจจะมีนะครับหนึ่งคือเรื่องของประสิทธิภาพที่ได้ซึ่งประสิทธิภาพที่ได้ก็อาจจะไม่ได้อย่างที่เราหวังนะครับ จะเป็นระบบเปิดตั้งแต่การเจาะเลือดคนไข้การนำมาฉีดใส่เข้าไปในหลอดเพื่อจะนำไปในการสกัดออกมาการเปิดหลอดเพื่อจะดูดเอาน้ำสีเหลืองออกมาทุกอย่างมันเป็นระบบเปิดกว่าที่จะถึง หัวเข่าของคุณดังนั้นโอกาสที่จะมีการติดเชื้อ ค่อนข้างสูงครับ
แบบที่คุณหมอใช้อะค่ะมีข้อดีหรือข้อแตกต่างยังไงบ้างอะคะ
ครับผมสำหรับแบบที่เราเลือกมาใช้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเรียกว่าเป็น PRP เทคนิคนะครับซึ่งในการทำ PRP เทคนิคตรงนี้เนี่ยก็จะต้องใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพที่สูงขึ้นเพราะว่าจะมีการ setting เครื่องเลยว่าในการปั่นเนี่ยให้ได้รอบที่เหมาะสมทั้งมีการปั่นแบบเร็วปั่นแบบช้านะครับแล้วการแยกชั้นออกมาเนี่ยจะชัดเจนเลยก็คือว่าจะแยกมาเพียงแค่2ชั้นเท่านั้นนะครับคือชั้นที่เป็นชั้นสีเหลืองคือเป็นชั้น PRP หรือ Platelet Rich Plasma นะครับ ก็คือจะเป็นชั้นที่แบบมีเกล็ดเลือดเยอะมากเลย อยู่ในชั้นของพลาสมา ส่วนชั้นล่างก็แยกชั้นเป็นโดยชัดเจนก็คือเป็นชั้นของเม็ดเลือดแดงที่เราไม่ต้องการใช้นะครับสำหรับข้อดีของวิธีนี้เนี่ยหรืออุปกรณ์ชุดอุปกรณ์ที่เราใช้คือจะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง เพราะว่าทุกอย่างเป็นระบบปิดหมดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลยคือตัวนี้นะครับเป็นระบบปิดก็คือเป็นอยู่ในซีลอย่างนี้เลย ทุกอย่างอยู่ในหลอดเดียวกันหมดเลยนะครับ เป็น double ทีนี้เนี่ย ทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่ขั้นตอนที่เราใช้ก็คือตั้งแต่การเจาะเลือดออกมา การนำเลือดที่ได้ไปเข้าเครื่องสกัด แล้วก็การแยกชั้นออกมาทุกอย่างจะจบอยู่ในขั้นตอนของหลอดเดียวนะครับ ดังนั้นความปลอดภัยค่อนข้างสูง และประสิทธิภาพก็ค่อนข้างสูงครับ